สวัสดีค่ะ
ค่ะ พบกับพวกเรานะคะทีมงาน ecom เนาะ School of Digital นะคะมาต่อกันกับ Google Workspace นะคะ EP นี้เนี่ยเป็น EP ที่ 5 แล้วเนาะมาพูดกันถึงว่าใช้ Google Workspace กับ ecom เนี่ยดียังไงนะคะ
ค่ะ
โดยหลักๆแล้วนะคะ การใช้ Google Workspace กับ ecom เนี่ยข้อแรก ๆ เลยก็คือราคาเนี่ยเราให้ราคาดีที่สุดนะคะ แล้วก็ในเรื่องของการ set up ติดตั้งนะคะ ในตัวอีเมลเนี่ยเรา set up ให้ฟรีเลยนะคะ ก็คือฟรี support นะคะ ตลอดอายุการใช้งานก็คือว่าในกรณีเกิดปัญหาในการรับส่งอีเมล การรับส่งอีเมลเข้าออกของ Google Workspace เนี่ยค่ะ ก็คือเรา support ให้ฟรีตลอดอายุการใช้งานไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มนะคะ นอกจากนี้แล้วเนี่ยทาง ecom ของเราเนี่ยก็คือเปิดมาแล้วกว่า 15 ปี ก็คือปลอดภัยเชื่อถือได้นะคะ แล้วก็ในส่วนนี้เนี่ยยังจะมีตัวที่ถ้าเกิดว่าต้องการได้รับคำปรึกษาฟรีโดยผู้เชี่ยวชาญเนาะก็คือจะเป็นมี IT support นะคะ
ค่ะก็คือจะเป็นเมย์นะคะ คอย support นะคะปัญหาที่ลูกค้าเจอในการใช้อีเมล หรือว่าเป็นปัญหาการ set up ค่าต่างๆนะคะ ในการใช้อีเมลของ Google Workspace ตัวนี้เมย์จะเป็นคน support ให้ลูกค้านะคะตลอดอายุการใช้งานเลย อันนี้ก็คือฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายเช่นกันนะคะ
ใช่ ค่ะ แล้วก็ไม่ติดล็อกนะคะ ไม่มีข้อผูกมัดใดๆ ในกรณีที่สมมติว่าคุณลูกค้ามีความประสงค์อยากจะไปใช้งานกับทาง Google โดยตรงต่อก็สามารถกลับไปใช้งานกับเหมือนซื้อเองผ่านทาง Google ก็ได้เช่นเดียวกัน แล้วก็ในส่วนนี้เนี่ยเราสามารถออกใบเสนอราคาในรูปแบบบริษัทให้ได้นะคะ
ค่ะ
แล้วก็ไม่ต้องยื่นตัว VAT ภาษีเองนะคะ อันนี้เป็นข้อดีอีกส่วนหนึ่งเลยก็คือไม่คุณลูกค้าไม่ต้องเหนื่อยเนาะที่จะแบบไปยื่นภาษี
ใช่ค่ะ
VAT เพราะว่าถ้าซื้อกับทาง Google โดยตรง อันเนี้ยคือคุณลูกค้าจะต้องไปยื่นภาษี VAT เองนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ข้อดีอีกอย่างหนึ่งก็คือเราก็เป็นตัวแทนของ Google นะคะเป็น
อย่างเป็นทางการ
Google Partner อย่างเป็นทางการค่ะ
ใช่ค่ะ
หลักๆก็จะมีประมาณนี้ค่ะ
ใช่ค่ะ ถ้าเกิดว่าอย่างคำถามต่อๆไปนะคะ ที่มีลูกค้าถามเข้ามาเนี่ยใน EP ต่อๆไปเราก็จะมาตอบคำถามที่ลูกค้ามีการถามเข้ามาที่เป็นเคสจริงๆอะนะคะที่เกิดปัญหาก็ยังไงก็วันนี้นะคะ
ค่ะ
ก็พวกเราก็ขอลาไปก่อนนะคะ
ได้ค่ะ โอเคสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ